นับหนึ่งถึงหกสองครั้งนะครับห้าหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหก side basic สองชุดนะครับนับหกเป็นหนึ่งชุดนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหก Change of pace from right to left และ change of pace from left to right กลับมานะครับเริ่มไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหก change of pace กลับมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหก Change of ห่าง behind back นะครับหนึ่งถึงหกไปหนึ่งถึงหกกลับนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตอนนี้ตัวห่าง เขาจะเรียกว่า link basic นะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเพื่อเข้ามาใกล้นะครับ Change of pace from right to left ทำ sliding door นะครับเริ่มหนึ่งสองสามสี่ห้าหกมาครั้งนี้กลางสองสามสี่ห้าหกครั้งที่สองหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ทำ side lock นะครับ ชายซ้อนหลังก่อนแล้วค่อยไปซ้อนหน้าครับเริ่มหนึ่งสองสามนับ slow slow กลับสี่ห้าหกสามทำหนึ่งสองสามนับ slow slow กลับสี่ห้าหก change pace กลับมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหก link basic เหมือนเดิมครับ link basic หนึ่งสองสามสี่ห้าหก Chassé and tap นะครับนับว่าผายมือนิดหนึ่งนับหนึ่งและสองและสาม tap หนึ่ง tap สอง tap สาม tap หนึ่งและสองและสาม tap หนึ่ง สองสามเชื่อมด้วย square นะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ทำ flick flack ขึ้นนะครับกับซิกแฟกลงขึ้นสามลงสองนะครับ เก้าชิดหนึ่งเก้าชิดสองเก้าชิดสามเก้าชิดหนึ่งเก้าชิดสอง ทำ swivel นะครับสามชุดนะครับ swivel สองครั้งแล้วก็เก้าชิดเก้าเป็นหนึ่งชุดนะครับ swivel เริ่มไป slow slow quick quick หนึ่ง slow slow quick quick สอง slow slow quick quick สาม อ่า lunge บวก over sway นะครับหนึ่งบาร์นะครับนับสองสาม เข้าสู่เช็คนะครับนับสี่ห้าหกสี่ห้าหก ทำไปเรื่อยๆนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่งสองสาม ถอยหลังกลับเข้าสู่ basic ในตำแหน่ง promenade นะครับสี่ห้าหก Promenade bar แรกบาร์ที่สองเป็นเคาน์เตอร์นะครับไป เริ่มหนึ่งสองสามสับสี่ห้าหกไป หนึ่งสองสี่ไปสี่ห้าจบ basic แค่นี้ก่อนนะครับแค่นี้ก่อน